สวัสดีเราก็มาอยู่ใน SCP rBreah และเริ่มต้นของความชิบหายด้วยกันที่มีโปรอันผมขอ spoil ก่อนไว้เลยนะว่ามีโปรโอเคเดี๋ยวเริ่มกันเลย เอาล่ะก็กดเริ่มเกมไปนะ แล้ว map ก็กำลังโหลดอยู่ นั่นไงกูว่าแล้วโอ้โห ดูดิ คือแบบตัวล่องหนอะนี่457มันจะมีตรงนึงนะที่ผม อันนั้นแหละ ผมไม่ได้พูด และ SCP 096ถือปืนฮะเดี๋ยวแปลกไงเฮ้ยนี่โป ใช่บอกแล้วมันมีโป ไอโปเนี่ยมันจะสร้างความชิบหายกับพวกเราแน่นอนคือแบบโอ้โหโคตรชิบหายเอาล่ะ096นี่คือวันตายของแก แกเถอะอะไรนะระเบิดเหรอ ฆ่ามันฆ่ามันนั่นไงมันอยู่นั่นยิงมันให้ตายไปเลย ไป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  โอ้ยปิดประตูทำไมโอ้ยมันมีระเบิดมันมีระเบิดมันมีระเบิดหนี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 โอ้โอ้โอ้ยิงแม่งเอ้ยกระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด เอ้ยยิงไม่ออกยิงไม่ออก โอ้ยชี้ ระเบิดเอาระเบิดไฟไปแดกเร็ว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 โอเคโอเคกูรอดแล้วโอ้ยกระสุนนะเติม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  เติมกระสุนก่อนเติมกระสุนโอเคโอเคโอเค ได้แล้วได้แล้ว โอ้ยรอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว โอ้ยไอ้096แกไม่มีวัน ก็จะฆ่าไปได้หรอก ไม่อย่าหนีอย่าหนี อย่าหนี ยิงมันยิงมันให้ตายไปเลย นั่นแหละยิงมันให้ตายนั่นแหละเรียบร้อยเอาระเบิดเอาระเบิดเอาไม่ได้อีกไปละ อะไรวะเนี่ย ตื่นมาก็บั๊กเลยเหรอหรือว่าอะไร เขาบอกว่าแฮกเอ้ย พิมพ์ผิดอันหนึ่งโอ๊ยเปลี่ยนภาษาดิ บั๊ก ผมว่าบั๊กแน่นอนแต่ที่จริงไม่ใช่หรอก แฮก ใช่แฮก บรา คือแบบ096มีผมแล้วก็ถือปืนแบบโอ้ what the fuck มาก อ่ะโอ้โหใช้ปืนเดิมยังดีกว่าเลยหนึ่งนัดเอ้ยปืนที่ชอบปืนที่ชอบลูกสอง คีย์การ์ดไม่ต้องเอาอะมีแล้วไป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  โอเครอลิฟต์ก่อนลิฟต์มันจะมีอาการบั๊กนะเท่าที่ผมเห็นหรือไม่มันก็เป็นตัว player เองนี่แหละที่ทำให้มันบั๊กเอง ผมก็ไม่รู้นะไปไปไปวิศวกรฉันจะลงไปข้างล่างเอง โอเคไปไปไป โอ้ชิบหายแล้วนุกจะลงขึ้นมาดิครับรออะไรเร็ว เรียบร้อย อะไรของเราวะเนี่ย โอ้ลงไปข้างล่าง แต่นุกก็จะลง มันยัง perfect เหลือเกิน ไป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 เอ้ย ยาโอเคฮิว ฮิวไอยาบ้าเนี่ยมันฮิวยากมาก คือแบบกดปุ่ม กด ได้แล้ว ได้สักที โอเคเรายังมีปืนอยู่แล้ว ไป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 มันเหลือใครอยู่วะ อยากรู้จริงๆ กด F คือการมองนะ SCP 966 แต่มันไม่มีไง นั่นแหละคำตอบ เฮ้ย ผมชอบได้เป็นอาชีพเนี้ย ก็ไม่รู้ว่าทำไมอะนะ ไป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  โอ้โห เฮ้ยศัตรูเฮ้ย ยิง ยิงมันโอ้ยจะตาย จะตาย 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 กูจะตาย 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 โอเค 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 รอแล้ว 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 โอเค อยู่ไหม โอเค ไม่อยู่ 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 โอเค เสมอเว้ย เยี่ยมไปเลยเพื่อน โอ้ เหลือสองแล้วชนะ ผมก็ยังจะเล่นต่ออยู่เหมือนเดิมนะ เพราะว่ามันเล่นได้แค่3 นาทีเอง ถ้าผมจบคลิปมันก็เกินไป มันก็เกินไปนะ นั่นแหละ เราก่อน เฮ้ย จัดปืนยิงให้หมดแม็กเลย ยังไงมันก็ของถูก reset อยู่แล้ว เฮียไม่นะเพื่อนอย่าคิดสั้น กลับมาแล้วสินะ มันต้องมีhackแน่นอนอะ บอกเลย นี่ผมมีน้ำยาหนึ่งโชว์ให้ด้วย ขอเปลี่ยน หน้าก่อน ไอ้หน้าเนี้ยผมเอาทำแปะอะไรก็ไม่รู้ เปลี่ยนหน้าเป็นหน้ายิ้มผมเป็นสีดำ โอเค รอมันเปลี่ยนก่อน เดี๋ยวเปลี่ยนดิ เรียบร้อย มันมีน้ำยาหนึ่ง เนี่ย ไม่ มันมีแก้วหนึ่ง อะไรสักอย่าง พิมพ์ว่า speed แล้วรอมันเติม ไป ระหว่างรอก็นั่นแหละ ไปตรง ที่โหวตกันก่อนนะ ใช่ไปตรงก่อนมันจะมีโหมดหลายโหมดอะ แล้วใคร เอาโหมดนี้ โหมดนี้มันจะเป็น MTF versus SCP แล้วก็ versus O5 นี่น้ำยานี้มันไม่ได้เปลี่ยนผมนะ ผมว่ามันบั๊กอะมันบั๊ก มันบั๊ก เดี๋ยวดูผม เป็นไง วิ่งเร็วโคตรๆเลย โอเค เห็นไหม วิ่งเร็วโคตร แล้วคอยดู เอ๊ะ ใช่ น้ำยานี้ทำให้ตายได้ ถ้าใครอยากกินก็กินนะ มันมีโบ๊ทอีกนะ ตัว B ตัวอะไรนั่นแหละ เอาไม่หาย พิมพ์ว่าเลือดใน Google แล้วก็ให้มันแปล แค่นั้นแหละได้เป็นกาดอีกแล้ว เอ้ย ไม่ได้เป็นดิ อะไรก็เป็นแต่กาดเนี่ย โอ้แล้วเก็บยาก่อน ยานี่สำคัญมาก เอาระเบิดด้วย โอเค นี่แหละจุดเริ่มต้นของคนชิบหาย spoil นะ spoil ของตัวเองอะไรของกูเนี่ย เฮ้ย ปิดประตูทำแปะอะไร โอเค ไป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  ดูไอ้เพื่อนเนี่ยมันจะปิดประตู เนี่ยปิดทำแปะอะไร ปิดทำไม เอ้ยปิดอีกละนะ มันก็จะไปขัดกับประตูอื่นเนี่ยคือแบบน่ารำคาญมากเลยแถวเนี้ย ไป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 เพื่อนไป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  ถ้า13 นาทีจุด00อ่ะ SCP จะเกิดนี่แหละเหตุผลที่เราต้องไปรับพวกอะไรมันเรียกที่สกรอะไรสักอย่างนี่แหละ ไปก่อนรับไป โอเคผมควรเข้าไปดีไหมคือตรงเนี้ยแถวเนี้ย SCP จะเกิดแต่ข้อดีก็คือมันจะมีคีย์การ์ดเวล4แต่ผมก็ไม่อยากตายอ่ะคือผมไม่เข้าไปดีกว่าไปไปไปปิดประตูปิดประตูกูไม่ไปแล้วกูไม่ไปแล้ว โอเคมา โอ้มาเพื่อนตายไม่นะเพื่อนไม่ เพื่อนอย่าไปทางนั้นไปทางนี้มันมีทางอ้อมอยู่ทางอ้อมมันจะไปใกล้ใกล้กว่า แต่ทางตรงอ่ะมันจะไกลกว่า นั่นแหละ แล้วอีกอย่างอาจจะเจอ SCB ก็ได้เอ้ย SCP ไม่ใช่ SCB ดิอันนั้นไส้กรอกเอ้ยไม่ใช่ไส้กรอกดิอะไรวะ อะไรสักอย่างนี่แหละ โอเคไป เดินต่อ มาอันนี้คือห้องตรงไปเร็วเร็วเร็วนักวิทยาศาสตร์ไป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 มัน staff นี่หว่า staff น่าจะเป็นผู้ช่วยนะหรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละผมไม่แน่ใจ โอเค อุ้ยประตูพังเลยกลัวมี SCP 096 มีไหม SCP 500-D ไม่มีโดนัทแดกได้แล้วแบบ ไอ SCP 500-D อ่ะใน RB อ่ะถ้าใครเคยเล่นอ่ะจะรู้ว่ามันสามารถกินเลือดเต็มได้แล้วอีกอย่างถ้าเราติดเชื้อ SCP 610อ่ะจะกลายเป็นคนปกติผมเล่นมาแล้วเว้ยแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเพื่อนผมกินเข้าไปติดเชื้ออยู่ใช่ไหมเป็นกลายเป็นคนปกติกลายเป็นปกติเลยจากมือสีแดงอ่ะ นี่แหละตรงนี้แหละที่จะเริ่มต้น ไม่บอกหรอกว่าอะไร ไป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  มันต้องมีไอ้พวกคาร์ดดีแน่นอนเพราะว่าประตูมันปิดเนี่ย โอเคถือระเบิดพร้อม เอ้าเอ้ยอะไรวะ เฮ้ย เอามาอยู่ที่นี่ได้ไง เฮ้ย เฮ้ยผมมาอยู่ที่นี่ได้ไงโปแน่ๆเลยโอ้โหโปแน่ๆนี่แหละที่ผม spoil ว่าไม่มี hack เอ้ยว่าไงเพื่อนเออว่าไง แล้วเรามาโอ้ว่าไงเพื่อนนายมาติดอยู่ที่นี่เหมือนกันเหรอ OMG ฮะ what the fuck what the hell นี่เรามาติดอยู่ที่นี่เหรอ What the fucking god นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย โอ้เพื่อนมาติดกันเยอะอ้าวเฮ้ยตายได้เฮ้ยเขาตายเฮ้ยยิงคัดยิงไอ้พวกที่อยู่ในล็อบบี้ได้เอ๊ะป่วยไปไหนไปไหนตาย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  ตายตายตายเฮ้ยไปไหนอย่ามันรบกวนกูดิเฮ้ย เติมกระสุนโยนระเบิดแม่ม ไปแล้วไปแล้วกูไปแล้วไปแล้วไปแล้ว บุ่ม เอ๊ะป่วยฆ่าคนในล็อบบี้ได้ เย้ เออ ไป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 โอเค ก็นะ เนี่ยเราฆ่า class D ได้เนาะผมขอ AFK ก่อนแป๊บหนึ่ง คือไอตอนที่ผม ยังไงอะคือแม่เรียกไปอะไรทำงานใช่ไหมผมก็เลยต้อง AFK เนี่ย เฮ้ยช่างแม่งอะ เดี๋ยว AFK ไปต่อดีกว่า เฮ้ยก็นะ ดูดิมัน10 นาทีไอพวกนี้มันจะ warp หายไปหมดเว้ย เนี่ยตอน10 นาทีตอน10 นาทีกับ5 นาทีอะจะมีคน spawn คนที่อยู่ในล็อบบี้จะเป็น spawn นั่นแหละผมมาแล้วโอเค เพราะผมไม่อยากเอาน้ำยา speed เพื่อฆ่าตัวตายอะคือแบบมันอีกนานอะ เนี่ยผมไอ้บัตรเนี่ยมันมาได้ไงโอ้ เดี๋ยวเก็บบัตรก่อน เก็บไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้ อะไรของเราวะเนี่ย เราฆ่าพวกมันได้ด้วย สนุกดีเฮ้ยมาแล้ว ตาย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 เก็บหนึ่ง เรียบร้อยเฮ้ย ตาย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  เอาล่ะ ได้เวลาตายของแกแล้ว ตาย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  เงย เย้ย โอ้กระสุนไอ้ปืน หมายังเหลือกระสุนปืนพกอยู่เว้ยเอาไปเด็กเรียบร้อยแตกหนึ่ง ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าเกิดมันจะเกิดความวุ่นวายขึ้นแน่ๆเลย เฮ้ยมันนี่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  ตาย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  ตายให้หมดไอ้พวกขาดีกระจอกฮ่าฮ่าดู อะไรของเราวะเนี่ย โอ้เกิดบั๊กก็แบบนี้แหละ เอาน้ำยา เอาดีไหมวะ เอา coffee ก่อนก็แล้วกัน coffee มันก็กินเข้าไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะนั่นแหละ ตายมึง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 ตายอย่ามากวนกูอย่ามากวนกูอย่ามากวนกูดิ นั่นแหละตายซะไอ้คาดี ลากหัวคมคมไปลากหัวคมคมเหลือนัดสุดท้ายแล้วตาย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 shit ไม่มีอะไรจะฆ่าแล้วอะ เวยเลย เอาไงดีมานั่งดูดีกว่า นี่ก็จะเป็นตัวบ่งบอกอาชีพนะ มันจะมีพวกเกะอะ เฮ้ยเฮ้ยของดบของดบเก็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 บ มีของเล่นใหม่แล้วเว้ย เอ๋เฮ้ป่วยพวกแก ยังไม่รอดหรอกนะ ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่านูบฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าตาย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  ตาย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 เรียบร้อยเลือดเหลือน้อยแล้วตายสักเอ้ยลากหัวคมคม ตายมึงก็เหมือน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 กัน ตายตาย โอ้โห bug โอ้โห นี่มันจริงๆ แต่ผมก็จะไม่ใช้หรอกนะ ผมเคยใช้ไปแบบตอน Blox Fruits แล้ว แต่ผมจะไม่ใช้อีกต่อไปแล้ว เออ นั่นแหละ โอเค เฮ้ย เฮ้ย ฉันมี Gatling ไม่อย่ายิงกูอาหายิงไม่เข้าตาย เรียบร้อย แม้แต่ VIP ก็ไม่รอดครับ เก็บปืนก็ยังเก็บไม่ได้เนาะ มันนี่ เก็บไว้เอาสู้กับไอ้พวก Chaos อะไรพวกนี้ที่มันยังเหลือรอดอยู่นะ เฮ้ย ระเบิด ระเบิดเก็บดิ เออ ได้แล้วโว้ย เก็บไว้ เก็บไว้ให้สู้กับพวกศัตรู ผมต้องได้ใช้แน่โอ้ยโอ้ยใครยิงวะเออ นะ Chaos มันยังเหลืออ่ะ ฮะ หมายความว่าไงวะ ฮะ class D เนี่ยนะ อ๋อ มันจะเนียน มันเนียนได้กับไอ้พวก class D อะไรพวกนี้เนาะ โอ้โห โคตรโกงเลยเนี่ย นี่นี่นี่ class D ยิง โอ้ my god คือมันโดน warp มา โอ้โห ปูทำเพื่ออะไร ฮะ ทำเพื่ออะไร ทำเพื่ออะไร ถามหน่อย เฮ้ย แต่ก็ว่าช่างมันเถอะ โอเค ไปฆ่าพวกมันให้หมดเลย ตายให้หมดฆ่าให้หมดฆ่าให้หมดเลย อะไรของเราวะเนี่ย เออฮะมั่ง โอเค ไปไป ไอ้นี่ก็จะฆ่า MTF พวกมันก็ยังจะต่อสู้กันได้อีกเนาะ epic มากเลย ก็เมื่อกี้มันตัดไปนะช่างมันเถอะ ดูต่อดีกว่า เนี่ย คือมันจะจับปืนแต่มันก็จับไม่ได้อะเพราะว่ามันแบบ เฮ้ย ผมจะเกิดแล้ว ผมจะเกิดแล้ว เอออีก10 วิ อีก10 กว่าวิ หรือว่าทีมนั้นจะชนะก่อน ไม่ทีมชนะก่อน โอ้ย เนี่ย นี่แหละพลังแห่งโปร เอ้ยก็แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับ part ที่2โปร